สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่นะครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ City Sense พระรามสองท่าข้ามจาก Prinsiri นะครับผม
คุณผู้ชมเราสองคนไม่เคยพาคุณผู้ชมไปดูโครงการทาวน์โฮมของปรินเลยนะ
ใช่
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราพามาดู ซึ่งตัวโครงการที่เรากำลังจะพาคุณผู้ชมมาดูนะเขาเป็นทาวน์โฮมซึ่งอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่เขาจัดมาเป็น
อืม
community ได้ใหญ่พอสมควรเลยคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนรูปแบบของโครงการเขาเนี่ยเขาจัดทาวน์โฮมมาหน้าตาแปลก เพราะว่าหน้าตาบ้านเขาเนี่ยจะกว้าง แปด เมตร ซึ่งจะมีรูปแบบการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวเขาทำมาเป็นยังไงเราสองคนพาไปดูครับ
อืม ครับ ไปครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือ City Sense พระรามสองท่าข้ามโครงการทาวน์โฮมจาก Prinsiri นะครับโครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนถนนคู่ขนานของถนนกาญจนาภิเษกฝั่งใต้นะครับในช่วงของพระรามสองสุขสวัสดิ์โดยทำเลตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อออกไปยังถนนข้างเคียงได้หลายเส้นนะครับเช่นถนนบางขุนเทียนชายทะเลถนนท่าข้ามถนนพุทธบูชาถนนประชาอุทิศแล้วก็ถนนสุขสวัสดิ์นะครับซึ่งทำเลพวกนี้เป็นทำเลที่เชื่อมต่อออกไปยังถนนหลักได้ซึ่งก็คือถนนพระรามสองแล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ การเดินทางไปยังโครงการถ้าแบบตรงไปตรงมาที่สุดนะฮะเรามาจากถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะครับวิ่งมาเลี้ยวเข้าถนนเลียบวงแหวนนะครับจากนั้นก็ตรงตามทางมาเรื่อยๆประมาณ สามจุดแปด กิโลเมตรก็จะเจอกับตัวโครงการอยู่ทางซ้ายมือครับ ซึ่งจุดสังเกตของโครงการคือจะตั้งอยู่ติดกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีนั่นเองนะครับ แบรนด์ City Sense นี้จะเป็นโครงการทาวน์โฮมสองชั้นของทาง Prinsiri นะครับซึ่งนอกจากทำเลที่เราพามาดูนี้นะฮะก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกใครอยากรู้รายละเอียดทำเลอื่นๆก็ให้เข้าไปดูในเว็บไซต์ prinsiri ดอท คอม ได้นะฮะส่วนตัวโครงการที่พระรามสองท่าข้ามนี้นะครับจะมีรูปแบบเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดประมาณ สี่สิบสาม ไร่นะครับมีจำนวนยูนิตทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบห้า ยูนิตตัวโครงการจัดว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่เลยนะครับภายในโครงการมีการออกแบบมาโดยเน้นพื้นที่สีเขียวนะฮะแล้วก็มีการลงต้นไม้ใหญ่ในหลายจุดในพื้นที่ส่วนกลางนะครับจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะฮะวันนี้เราจะไปชมจากของจริงกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าโครงการนะฮะโดยที่ส่วนแรกที่อยากจะให้ดูคือระบบ Security ของเขานะครับซึ่งก็คือตัวป้อมรปภตัวนี้นั่นเองนะฮะเขาจะทำมาเป็นเกตทางเข้าเอาไว้แบบนี้ซึ่งตัวทางเข้าตรงนี้คุณผู้ชมมันจะมีระยะที่แบบ setback จากถนนด้านหน้าอยู่ประมาณประมาณร้อยเมตรนะฮะเวลาเราขับรถเข้ามาปุ๊บเราก็จะขับผ่านเข้ามาตรงนี้คุณผู้ชมซึ่งเขาจะใช้ระบบคีย์การ์ดนะครับเราก็ยื่นคีย์การ์ดแปะเข้าไปประตูมันก็จะเป็นประตูเหล็กที่เปิดให้อัตโนมัตินะครับผมโดยที่จะไม่ใช่เป็นระบบแบบรั้วกั้นไม้กระดกนะฮะจะเป็นประตูเหล็กเลยนะครับผมซึ่งพอเราผ่านเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมตรงด้านข้างเนี่ยจะมีทางสำหรับคนเดินเข้าออกด้วยนะฮะแยกส่วนกันมา
อืม แปะ คุณผู้ชมถนนภายในโครงการอ่ะจะเป็นถนนกว้าง สิบหก เมตรนะ ส่วนถนนซอยที่แยกเข้าไปยังหน้าบ้านต่างๆเนี่ย
อืม
จะกว้างประมาณ เก้า เมตรคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งถนน สิบหก เมตรของเขาเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้ไว้สองข้างทางเลย
อืม
ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ก็จะเป็นพวกไม้ให้ดอกพวกชงโคพวกอะไรพวกนี้
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันยังเล็กอยู่เดี๋ยวพออีกสักพักหนึ่งสักปีสองปีอ่ะมันก็จะให้ร่มเงากับรถที่จอดอยู่ข้างทางหรือคนที่เดินไปเดินมาละ
โดยที่ด้านข้างเนี่ยคุณผู้ชมนอกจากเขาจะทำเป็นต้นไม้แล้วเนี่ยเขายังมีฟุตบาทให้คนเดินได้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวในอนาคตก็จะทำเป็นเลนจักรยานให้สามารถปั่นจักรยานได้แล้วพอมีต้นไม้มันก็จะไม่ร้อนมาก
อืม ใช่ ใช่แต่เราไม่จำเป็นต้องปั่นในเลนได้ไหมเราปั่นซิกแซกก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้
ส่วน Facility ที่นี่คุณผู้ชมมันจะมีอยู่สามจุดหลักๆจุดแรกก็จะเป็นตัว Clubhouse ที่อยู่ทางด้านตอนหน้าของตัวโครงการ
ครับ
ถัดจากตัว Clubhouse ไปจะมีสวนสาธารณะเล็กๆเป็น strip และถัดจากนั้นเข้าไปอีกตรงประมาณตรงกลางโครงการจะมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ประมาณสองไร่แต่สวนสาธารณะสองไร่นั้นเขายังทำไม่เสร็จ
อืม
แต่ไอ้ที่เสร็จแล้วเนี่ยคือ Clubhouse เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าตัว Clubhouse เขาทำเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม
อ่าไปดูฮะไปดู คุณผู้ชมครับตัวอาคารคลับเฮาส์ที่เขาทำมาเนี่ยจะเป็นอาคารชั้นเดียวนะฮะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าถึงจะเป็นอาคารชั้นเดียวแต่ความสูงมันก็ได้เป็นเพดานสูงแบบ double volume เลยนะฮะก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็นอาคารสองชั้นนั่นแหละนะครับซึ่งเวลาเราเดินขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม
อืม
Facility ที่เขาจัดมาจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะฮะอย่างทางฝั่งนี้เนี่ยเขาจะทำมาเป็นปัจจุบันเขาจะเป็นสำนักงานขายอยู่นะครับแต่ว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากที่เขาขายอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้มันกลายไปเป็นล็อบบี้ส่วนกลางของลูกบ้านนะฮะรวมถึงเป็น library ด้วยนะครับให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาใช้นั่งเล่นต้อนรับแขกอะไรพวกนี้ได้เพราะว่า ทาวน์โฮมมันอาจจะไม่ได้มีพื้นที่เยอะมากไงคุณผู้ชมตรงนี้มันก็เป็นเหมือนห้องรับแขกส่วนกลางที่ใครๆก็สามารถมาใช้รับแขกได้
ใช่ ใช่เวลาบางทีแบบลูกสาวหรือลูกชายเรานัดเพื่อนมาคุยกันเงี้ยไม่อยากพาเข้าบ้านมานั่งคุยอย่างนี้แหละ
นะครับผม อืม ใช่
ส่วนพื้นที่อื่นๆนะคุณผู้ชมถัดจากตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าห้องอาบน้ำได้ด้วยเพราะว่าทางฝั่งนี้เขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำตัวสระว่ายน้ำเนี่ยความยาวประมาณยี่สิบห้าเมตรเป็นสระระบบเกลือแยกส่วนเด็กกับส่วนผู้ใหญ่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ อืม
ตรงนี้มันจะมีพื้นที่เชื่อมต่อที่เขาทำมาเป็นลานอเนกประสงค์นั่งอยู่ใต้เรียกว่าระแนงชายคาแบบนี้
อืม ครับ
เวลาเราพาเด็กๆมาว่ายน้ำมาเล่นน้ำอะไรต่างๆผู้ปกครองสามารถนั่งรอตรงนี้ได้เขาทำเป็นพื้นที่นั่งรอไว้ให้ด้วย
ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งรอหรือเปล่าครับพี่
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นแค่ prop ตกแต่งเฉยๆถ้าเกิดว่ายังไม่พอนะครับคุณผู้ชมพื้นที่ด้านข้างตรงนู้นเขายังจัดทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นอาบแดดหรือนั่งเล่นอะไรต่างๆตรงนั้นได้สำหรับดูคนว่ายน้ำอ่ะ
อืม ใช่แล้วพื้นที่สระว่ายน้ำเนี่ยคุณผู้ชมไอตัวคลับเฮาส์เนี่ยมันถูกยก step ขึ้นมาอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเวลารถที่ขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีคนมองเห็นรวมถึงเขาปลูกรั้วต้นไม้ไว้ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ดังนั้นเวลาเราว่ายน้ำก็ได้ privacy พอสมควรครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านตัวอย่างแล้วนะครับผมบ้านของที่นี่เขาจะมีอยู่สาม type หลักๆนะฮะโดยเขาจะแบ่งตามขนาดของหน้ากว้างของบ้านนะครับโดยที่จะมีหน้ากว้างห้าเมตรหน้ากว้าง
อืม
ห้าจุดเจ็ด เมตรแล้วก็หน้ากว้างแปดเมตรนะครับคุณผู้ชมโดยแบบที่เรายืนอยู่นี้จะเป็นหน้ากว้างแปดเมตรทั้งหมดก็จะเป็นทาวน์เฮาส์แบบสองชั้นทั้งหมดเลยนะครับผมอย่างหลังที่เรายืนอยู่นี้จะมีชื่อว่าเรนนะครับมีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแปดตารางเมตรนะครับตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้นที่ประมาณยี่สิบเก้าตารางวานะครับผมจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสามห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถนะครับ
อืม คุณผู้ชมวิธีการจัดของเขาเนี่ยเขาจัดออกมาให้มีรูปแบบที่มีสวนอยู่ข้างๆแบบนี้ด้วยแล้วก็จะมีที่จอดรถสองคันแบบนี้นะ
อืม ก็จอดสบายๆนะฮะ
ใช่ส่วนประตูเนี่ยก็จะเป็นประตู
บานเลื่อน
บานเลื่อนแบบนี้เราไปใส่ตัวมอเตอร์เพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
พื้นที่เขาทำมาให้เนี่ยเขาจะเท slope ลาดไปทางด้านหน้าบ้านแล้วครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ย ที่เขาจัดมาให้ดูเนี่ยจัดมาเป็นสวนเป็นอะไรให้แบบนี้ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นที่จอดรถหรือทำเป็นลานอเนกประสงค์อะไรก็ทำได้
อืม อืม
ส่วนบ้านที่เป็นแปลงมุมมันจะมีเนื้อที่ดินเพิ่มขึ้น
อืม
อันนั้นก็สามารถทำสวนด้านข้างได้อีก
โดยที่เขาจะใส่ต้นไม้ใหญ่มาให้แบบนี้เลยนะคุณผู้ชมรั้วต้นไม้ข้างๆนี้เขาก็ทำให้นะครับ
ใช่ส่วนรูปแบบของตัวเวลาทางเข้าบ้านเนี่ยเขาจะทำเป็นทางเข้าบ้านอยู่ทางด้านนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเป็นเฉลียงหน้าบ้านสำหรับใส่รองเท้าถอดรองเท้าอะไรต่างๆแบบนี้คุณผู้ชม
อืม ครับ
แต่บ้านหลังนี้มันเป็นบ้านเปล่า
อืม
ซึ่งด้านในไม่ได้จัดตกแต่งอะไรเดี๋ยวเราสองคนพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาจัดตกแต่งไว้ข้างในให้ดูครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับเราเข้ามาในบ้านตัวอย่างแล้ว
ครับ
ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะจัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์วาง prop วางอะไรให้เราดูว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนอะไรควรจะเป็นฟังก์ชันอะไรอย่างไรก็ดีเวลาเราซื้อมันเป็นบ้านเปล่าดังนั้นเนี่ยเราตกแต่งได้ตามใจเลยซึ่งบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านหน้ากว้างคุณผู้ชมพอมันเป็นบ้านหน้ากว้างมันจะมีฟังก์ชันในการจัดอะไรต่างๆได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และจัดง่ายในขณะที่พื้นถึงฝ้าของที่นี่ประมาณ
อืม ครับ อืม ครับ
สองจุดเจ็ด ถึง สองจุดแปด เมตรก็เรียกว่าให้พื้นถึงฝ้ามาสูงพอสมควรวางตู้ผงตู้แขวนอะไรได้เยอะทีเดียว
ครับ
พอเดินเข้ามาปุ๊บคุณผู้ชมเขาจะจัดเป็นฟังก์ชัน living area ก็คือพื้นที่นั่งเล่นรับแขกนั่นแหละวางโซฟาไว้ด้านนี้ตรงนี้เหมาะกับการวางทีวี
อืม ใช่คุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้เขาก็ให้มาเยอะพอสมควรนะฮะคือเราสามารถจัดโซฟาขนาดใหญ่สามที่นั่งสี่ที่นั่งแต่
ตรงนี้ก็นั่งได้อีกประมาณ ห้าหก ที่นั่ง
<laughs> ตรงนั้นอย่าไปนั่งนี่พื้นที่ตรงนี้วางโต๊ะกลางไว้นะคุณผู้ชม
อืม
เราก็สามารถแบบจัดพื้นที่ข้างๆตรงนี้เพิ่มเติมใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับ ทำพื้นที่ตรงนี้เขาจัดออกมาเป็นจุดที่นั่งดูทีวีร่วมกันสำหรับคนในบ้านก็จะได้มานั่งใช้งานพร้อมๆกัน สี่ห้า คนสบายๆนะครับ
ใช่แล้วระยะเนี่ยมันเหลือพอที่จะให้เราเดินผ่านแขกไปใครมาเดินผ่านได้ตามสบาย
อืม ใช่
พื้นที่ตรงนี้มันยังเหลือระยะสำหรับให้บิ้วตู้แขวนผนังติดผนังทั้งตู้สำหรับวางทีวงทีวีจัดของจัดของอะไรได้อีกเยอะพอสมควรคุณผู้ชม
อืม
ระยะดูทีวีอยู่ประมาณเกือบๆจะสี่เมตรดังนั้นคุณผู้ชมสามารถใส่ทีวีขนาดหกสิบนิ้วห้าสิบห้านิ้วเจ็ดสิบนิ้วใส่ได้ตามสบายเลยครับ
อืม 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 มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกนะฮะ คือด้วยความที่เป็นบ้านหน้ากว้างเนี่ย คุณผู้ชมทำให้เขาใส่จัดช่องแสงที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย เป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ แสงสว่างส่องเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ก็จะได้เยอะพอสมควร มันจะได้บ้านจะได้ดูสว่างมีแสงธรรมชาตินะครับ ส่วนพื้นที่ถัดมาที่ถัดจากโซฟาตรงนี้มาก็จะเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ โต๊ะที่เขาวางไว้ให้ดูจะเป็นโต๊ะขนาดสี่ที่นั่งแบบนี้นะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าความจริงเนี่ยเราขยายขนาดเป็นโต๊ะหกที่นั่งก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ตำแหน่งที่เขาวางโต๊ะกินข้าวไว้มันจะอยู่บริเวณติดกับสวนหลังบ้านนะครับ ซึ่งตัวที่เป็นบ้านทาวน์โฮมแปดเมตรเนี่ยมันจะมีพื้นที่สำหรับทำสวนด้านหลังตรงนี้นิดหน่อยด้วย ให้เราแบบนั่งกินข้าวมองสวนพื้นที่สีเขียวได้ แล้วถ้าเกิดเป็นบ้านแปลงมุมก็จะมีหน้าต่างทางฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีพื้นที่จัดสวนด้านข้างบ้านอีกนะครับ
ใช่คุณผู้ชมโต๊ะกินข้าวของที่เนี่ยบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าถ้าวางโต๊ะใหญ่มันจะดูอึดอัดเกะกะ
อืม
แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณผู้ชมซื้อบ้านหลังนี้อยู่เองอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปกังวลมันมากสามารถใส่โต๊ะที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะใส่ได้ใส่มาไว้เลยดีกว่าเพราะว่าโต๊ะกินข้าวกับคนไทยมันเป็นของคู่กันเพราะเรากินข้าวเรามีกับข้าวอะไรต่างๆวางเยอะไง
อืม ใช่ <laughs> ของกินเยอะ
ใช่ดังนั้นเนี่ย
ใส่ไปเถอะ
ใส่โต๊ะใหญ่ไปเลยนะครับส่วนพื้นที่ติดกันกับโต๊ะกินข้าวเป็นพื้นที่ครัวซึ่งในความเป็นจริงเขาไม่ได้ให้อะไรพวกนี้มานะมันจะเป็นห้องโล่งๆนะครับแต่ว่าห้องนี้จะจัดเป็นห้องครัวได้แบบนี้เลยตัวห้องครัวเนี่ยเราสามารถกั้นบานเฟี้ยมแบบนี้หรือจะกั้นเป็นประตูกระจกบานเลื่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่เราแต่พอกั้นเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นครัวปิดซึ่งเวลาเราทำกับข้าวต้มผัดแกงทอดเนี่ยกลิ่นมันจะได้ไม่ฟุ้งเข้าไปข้างในคุณผู้ชมฟังก์ชันแบบนี้ทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปต่อเติมครัวหลังบ้านให้มันเกะกะรบกวนเพื่อนบ้านด้านหลังนะครับพื้นที่ตรงนี้จัดมาเป็นครัวรูปตัว L แบบนี้ได้เลย วางของได้เต็มผนังแบบนี้เนื่องมาจากพื้นถึงฝ้ามันสูงในขณะที่ตรงนี้วางตู้เย็นตัวใหญ่ได้นะครับตรงนี้เขามีหน้าต่างเปิดระบายอากาศได้ชุดหนึ่งแบบนี้นะครับซึ่งพอเราเปิดระบายอากาศปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยระบายกลิ่นอะไรต่างๆออกไปทางนี้ได้แล้วก็ติดพัดลมดูดอากาศเพิ่มเติมก็สามารถที่จะช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นประตูเปิดออกทางด้านหลังซึ่งเป็นส่วนซักล้างเขาให้ประตูมาแบบที่เป็นกระจกฝ้าแบบนี้ซึ่งทำให้เราสามารถได้แสงสว่างส่องเข้ามาแต่ได้ privacy ด้วยเพราะว่าคนข้างนอกที่อยู่บ้านฝั่งนู้นก็จะมองไม่เห็นคนข้างในหรอกพอเปิดไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หลังบ้านซึ่งเขาทำเป็นลานซักล้างอเนกประสงค์มาให้วางพวกถังถึงเก็บน้ำเก็บน้ำต่างๆไว้หลังบ้านนะคุณผู้ชมใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตามปกติครับ
ส่วนถัดมานะครับคุณผู้ชมจะเป็นโถงทางเดินบริเวณนี้นะฮะซึ่งโถงอันนี้มันจะแจกไปยังส่วนฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านนะครับเดี๋ยวจะไล่ไปให้ดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นบันไดสำหรับขึ้นชั้นสองนะครับซึ่งถัดมาตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เว้าเข้าไปเจอห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดนะครับห้องเก็บของใต้บันไดเนี่ยคุณผู้ชมเขาให้พื้นที่มาเยอะนะฮะแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ประตูอะไรมานะครับคุณผู้ชมอาจจะมีไอเดียในการบิ้วห้องนี้ปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วถัดมาอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะฮะแต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับอยากจะพามาดูด้านในสุดตรงนี้ก่อนซึ่งจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องนี้ก็จะใช้งานสำหรับร่วมกันกับพื้นที่ชั้นล่างทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวห้องน้ำเนี่ยฟังก์ชันที่เขาใส่มานะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าก็สมบูรณ์ใช้งานได้ตามปกตินะครับมีอ่างล้างหน้าของโมเก้นนะฮะใส่มาเป็นอ่างสำเร็จแบบนี้นะครับตรงนี้มีก๊อกน้ำของ วี อาร์ เอช นะครับติดกระจกเงามาเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็จะมีการบิ้วเคาน์เตอร์ด้านหลังตรงนี้สำหรับวางพวกของกระจุกกระจิกที่ใช้งานในห้องน้ำนะครับในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการบิ้วพวกติดไฟดาวไลท์มาให้แล้วก็บิ้วพวกซ่อนไฟตามหลืบต่างๆไว้ให้แล้วเรียบร้อยเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มใส่มาเสร็จสรรพแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีโถสุขภัณฑ์ของโมเก้นนะครับสำหรับพื้นที่อาบน้ำ shower box เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็จะให้มาแบบนี้นะฮะพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่เขาจะมีการบิ้วเป็นกั้นเป็นธรณีมาให้แบบนี้นะครับส่วนฉากกั้นอาบน้ำก็ไปซื้อมาติดเองนะครับแล้วก็ตรงชาว shower เนี่ยเขาจะใส่มาเป็น hand shower เป็นฝักบัวแบบปรับระดับได้แบบนี้มานะครับมีการเว้าผนังพื้นที่สำหรับวางพวกขวดแชมพูขวดสบู่อะไรเพิ่มเพิ่มให้ตรงนี้แล้วนะครับผมจะทำเอาเอาแบ่งเป็นชั้นๆเพิ่มเองอีกทีหนึ่งก็ได้นะคุณผู้ชมจะได้วางได้หลายๆอันหน่อยนะครับแล้วก็ทุกหลังเนี่ยจะมีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศด้านนี้ได้ด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเชื่อมกับพื้นที่หลังบ้านนะครับผม
คุณผู้ชมครับพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยมันจะมีห้องอเนกประสงค์อยู่หนึ่งห้องตรงข้ามกับห้องที่เป็นห้องน้ำอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
ห้องนี้จะจัดเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราแต่ที่เขาจัดมาให้ดูเขาจัดเป็นห้องนอนผู้สูงอายุคุณผู้ชมคือห้องนี้มันวางเตียงแบบสำหรับผู้สูงอายุนอนตรงนี้ได้ ก็มันจะอยู่ติดกับหน้าต่างส่วนที่เปิดออกมาด้านๆที่เจอสวนเจออะไรต่างๆด้านหน้าบ้านแบบนี้ พื้นที่อ่ะมันเพียงพอกับการวางเตียงแบบนี้นะครับวางตู้เสื้อผ้าไว้ด้านนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีสมมุติว่าบ้านนี้ไม่ได้มีผู้สูงอายุตรงนี้เราสามารถทำเป็นห้องนั่งทำการบ้านห้องทำงานห้องอเนกประสงค์อื่นๆหรือเราอาจจะใช้เป็นแบบ
ห้องเล่นเกม
ห้องเก็บของห้องเล่นเกมอีกแล้วบูมห้องเก็บของห้องอะไรอย่างอื่นก็ได้ครับคุณผู้ชมนี้แล้วแต่เราเลยครับ คุณผู้ชมความที่บ้านหลังนี้มันเพดานสูงอะนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยบันไดมันจะสูงตามไปด้วยตรงชานพักบันไดมันเลยไม่ได้ชานพักแบบเต็มๆมันต้องมี
อืม
step แบบนี้คุณผู้ชมอย่างไรก็ดี step แบบนี้มันยังดีกว่า step ที่เป็นขั้นสามเหลี่ยมซึ่งมันจะเดินขึ้นเดินลงยากหน่อย
อืม
แล้วตรงส่วนของบันไดเนี่ยเขาจะใส่เป็นช่องแสงขนาดใหญ่ไว้สามารถเปิดระบายอากาศรับลมได้แล้วก็รับแสงธรรมชาติให้มันส่องไปข้างล่างแล้วก็ส่องขึ้นไปข้างบนได้คุณผู้ชม
ครับ อืม
แล้วอันนี้ถ้าเราปลูกต้นไม้ไม้ดงไม้ดอกเราสามารถแบบ เด็ดดอมดมต้นไม้อะไรได้ด้วย
อืม ใกล้ชิดธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับคุณผู้ชม
เออ
คุณผู้ชมชั้นสองเนี่ยขึ้นมาปุ๊บจะเจอโถงเล็กๆ ซึ่งจะแจกไปยังห้องต่างๆอีกสี่ห้อง
อืม
ห้อง master bedroom อยู่ทางด้านนู้นแล้วก็ห้องนอนเล็กสองห้องอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
ห้องนอนเล็กสองห้องเนี่ยเขาจะใช้ห้องน้ำร่วมกันอยู่ทางด้านนี้ครับ
อืม ใช่ เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำก่อนนะฮะคุณผู้ชม ห้องน้ำเนี่ยฟังก์ชันอะไรมันคล้ายๆกับห้องที่อยู่ข้างล่างเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะให้พื้นที่มาใหญ่กว่าห้องข้างล่างนิดนึงนะครับโดยที่มันจะมีพื้นที่ที่มันยืดออกไปทางนี้หน่อยมันก็จะใส่ฟังก์ชันได้แบบมาตรฐานเนี่ยมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มี shower box แบบพื้นที่เต็มๆแบบนี้นะครับรวมถึงมีหน้าต่างสำหรับเปิดระบายอากาศได้รับแสงธรรมชาติเหมือนกันนะคุณผู้ชมอย่างห้องน้ำห้องนี้พื้นที่สำหรับติด shower box เนี่ยเอ่อมันสามารถใส่พวกประตูกระจกบานเลื่อนหรือว่าเป็นประตูกระจกนิรภัยเพื่อเป็นฉากกั้นอาบน้ำได้นะครับเพื่อเวลามันใช้งานจะได้แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ
ส่วนห้องนอนเล็กสองห้องเนี่ยขนาดมันเรียกว่าแทบจะเท่ากันเลยคุณผู้ชมห้องนี้กับห้องนี้เดี๋ยวพามาดูสักห้องหนึ่งก่อน ตัวห้องเนี่ยเขาก็สามารถที่จะวางเตียงแบบเตียงสามฟุตครึ่งหรือเตียงห้าฟุตวางได้คุณผู้ชม เพียงแต่ให้มันชิดผนังไปหน่อยนึงเนี่ยมันจะสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันได้ดีกว่า เพราะว่ายังไงห้องนี้มันก็อยู่คนเดียวอยู่แล้วเอาเตียงชิดผนังไปเลยก็ได้เข้าออกทางด้านเดียวนะครับปลายเตียงติดทีวีแขวนผนังได้ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ถ้าเราดันเตียงเนี่ยไปชิดผนังด้านนู้นนะตรงนี้เราสามารถทำเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ได้ด้วยซ้ำไป แล้วก็พื้นที่เต็มผนังฝั่งนี้เราก็ทำเป็นตู้เสื้อผ้าซะ แค่นี้ก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้แบบสบายๆแล้วครับ
ส่วน Master Bedroom นะฮะคุณผู้ชมก็จะได้พื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับโดยที่ฟังก์ชันที่เขาจัดมาก็จะใส่ได้เยอะกว่านะฮะอย่างเตียงก็สามารถวางเตียงหกฟุตแบบนี้ได้นะครับไอ้ที่เขาใส่ให้ดูจะเป็นห้าฟุตนะครับแต่ใส่หกฟุตก็ทำได้แล้วก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างเนี่ยเหลือสำหรับวางโต๊ะหัวเตียงได้อีกนะครับส่วนปลายเตียงเนี่ยมีระยะมากพอที่จะวางพวก sideboard วางทีวีนะครับจะเอาทีวีวางบนชั้นแบบนี้ก็ได้จะแขวนผนังก็ได้จะบิ้วตู้เพิ่มข้างบนอีกเพื่อเก็บของก็ทำได้นะครับและการที่มันมีระยะแบบนี้ทำให้เราใส่พวกโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ได้นะฮะเพราะมันมีระยะให้เราถอยเก้าอี้ได้โอเคนะครับส่วนผนังทางฝั่งนี้เขาจะใส่มาเป็นผนังกระจกนะครับโดยที่ก็สามารถให้แสงธรรมชาติแล้วก็มองเห็นวิวด้านนอกได้นะครับแต่ว่าพอเขาใส่มาเป็นประตูบานสูงๆแบบนี้คุณผู้ชมเขาก็จำเป็นจะต้องมีกันตกข้างนอกอีกนิดนึงนะฮะเพื่อให้เราใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ
คุณผู้ชมส่วนทางด้านนี้เขาก็จะจัดเป็นฟังก์ชัน Walk in Closet นะ คือนี้เราสามารถบิวแบบนี้ได้เลย คือทำเป็นตู้เสื้อผ้าสองด้านนะครับ ด้านนี้ของคุณผู้หญิง ด้านนี้ก็ของคุณผู้หญิงครับคุณผู้ชม ส่วนของคุณผู้ชายครับเก็บใต้เตียงเอานะครับ พื้นที่ตรงนี้ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งเขาจะมีห้องน้ำในตัว แต่ห้องน้ำนี้จะเล็กกว่าห้องน้ำที่เขาใช้รวมกันระหว่างห้องนอนเล็กสองห้องนะ ซึ่งก็แฟร์ดีนะครับ ตรงนี้เปิดเข้ามาจะเจออ่างล้างหน้าอยู่ทางด้านนี้ ตรงนี้วางโถสุขภัณฑ์ แล้วก็มีเคาน์เตอร์เล็กๆสำหรับวางของจุกจิก แล้วตรงนี้เขาจะเป็นพื้นที่ยืนอาบน้ำซึ่งเขาไม่ได้กั้นฉากกั้นอาบน้ำมาให้ เราต้องไปใส่ฉากกั้นอาบน้ำเองนะครับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับเรามาดูบ้านตัวอย่างอีกหลังหนึ่งกันบ้างนะฮะแบบที่เราจะพามาดูอีกหลังหนึ่งจะเป็นหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับคุณผู้ชมจะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นเหมือนกันแบบนี้เขาจะจัดฟังก์ชันออกมาเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถ
คุณผู้ชมวิธีการจัดบ้านเขาจะแปลกนะ
อืม
คือประตูทางเข้าบ้านอ่ะจะเป็นประตูอยู่ทางด้านข้างแบบนี้ ซึ่งตัวประตูเนี่ยจะเป็นประตูเหมือนกับกรอบอลูมิเนียมแล้วก็กรุกระจกไว้ตรงกลาง
อืม
แต่เวลาปิดเนี่ยมันจะซีลค่อนข้างสนิทมากดังนั้นกันเสียงกันอะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างที่จะดี
ครับ อืม อืม
ส่วนตรงนี้ปกติบ้านเขาชอบทำเป็นประตูนี้เป็นหน้าต่างแทน
ครับ
ซึ่งพอเขาทำตรงนี้เป็นหน้าต่างปุ๊บเวลาเราจัดโต๊ะนั่งรับแขกอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้มันสามารถวางเก้าอี้วางโซฟาได้เลยไม่ต้องกลัวเกะกะ
อืม เพราะว่า เพราะว่าทางเข้ามันถูกแยกไปด้านข้างแล้วไงคุณผู้ชมมันก็จะไม่มาเกะกะตรงพื้นที่ตรงฝั่งนี้นะครับ
ใช่ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ทำเป็นที่วางทีวงทีวีไป เราบิ้วเป็น sideboard วางทีวีบิ้วตู้ติดผนังอะไรได้ ไม่ต้องกลัวเกะกะเพราะระยะเดินผ่านค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชม
อืม
เดินถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นสอง ซึ่งใต้บันไดจะมีพื้นที่เก็บของ แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับใช้งานสามารถอาบน้ำได้ด้วยครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ ที่อยู่หน้าบันไดอ่ะเขาก็จะวางโต๊ะรับประทานอาหารมาให้
อืม ใช่
ซึ่งรูปแบบการวางโต๊ะรับประทานอาหารเขาน่าสนใจนะ เพราะว่าเขาไม่ได้วางเก้าอี้เป็นตัวตัวแต่จะวางเป็นเบนช์ติดผนังแบบนี้
อืม อืม ใช่ โดยที่ก็มีการ built-in ตัวไอตัวม้านั่งอันนี้คุณผู้ชมให้มันชิดผนังไปเลยแล้วก็วางโต๊ะเป็นโต๊ะลอยแบบนี้คือลักษณะการใช้งานโต๊ะนี้มันจะคล้ายๆโต๊ะอเนกประสงค์ที่เราจะมานั่งแบบกดคอมทำอย่างอื่นก็ได้โดยที่ไม่ได้ต้องมานั่งกินข้าวตลอดเวลานะครับ
ใช่ ใช่แล้วพอวางเป็นเบนช์แบบนี้มันประหยัดพื้นที่ด้วยนะ เพราะว่าถ้าวางเก้าอี้มันต้องมีระยะเลื่อนอะไรต่างๆเยอะพอสมควร
อืม ใช่อันนี้บังคับฟิกไปเลยนะฮะ
ใช่ เราไม่ต้องเลื่อนเก้าอี้เราเลื่อนโต๊ะแทน
<laughs>
ส่วนพื้นที่ถัดมาที่ติดกับส่วนรับประทานอาหารเนี่ยจะเป็นครัวคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถทำเป็นครัวรูปตัว L ได้แบบนี้ ตรงนี้เขาเจาะช่องแสงเอาไว้ เราสามารถเปิดระบายอากาศได้ หรือได้แสงธรรมชาติส่องมาในขณะที่เรากำลังล้างจานล้างแก้วได้ พื้นที่ตรงนี้ก็วางตู้เย็นก็เหมาะแล้ว เราสามารถหยิบข้าวหยิบของอะไรไปวางตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม ใช่
แล้วก็อันนี้ก็จะมีพื้นที่เก็บของพอประมาณ อย่างไรก็ดีคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นครัวเปิด ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวจริงกลิ่นมันคงจะฟุ้งไปทั่วบ้านแน่นอน ดังนั้นถ้าบ้านหลังนี้ทำกับข้าวเยอะจริงจังเราสามารถกั้นผนังทำเป็นครัวปิดได้คุณผู้ชม
อืม กั้นผ่านแนวนี้นี่แหละคุณผู้ชมเขาทำมาให้ดูแล้วนะฮะ
ใช่ แล้วก็ห้องตรงนี้มันจะมีห้องอีกห้องหนึ่งซึ่งเราใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ เราจะจัดเป็นห้องนอนเล็กๆสำหรับผู้สูงอายุแบบที่ทางโครงการเขาทำไว้ให้ดูก็ได้ หรือเราอยากจะจัดเป็นห้องอื่นๆก็ได้นี่แล้วแต่เราเลยคุณผู้ชมว่าห้องนี้มันอยู่ทางตอนหลังของบ้านนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มันจะมีประตูเปิดออกไปด้านหลังบ้าน ซึ่งเป็นส่วนซักล้างเป็นพื้นที่มาตรฐานที่เขาให้มาตามปกติด้วยครับ
ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะฮะคุณผู้ชมขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเจอกับโถงทางเดินหน้าห้องตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อแจกไปยังห้องต่างๆซึ่งมีอยู่สี่ห้องด้วยกันตรงนี้นะครับห้องแรกที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้จะเป็น Master Bedroom นะฮะก็เรียกได้ว่าจัดฟังก์ชันมาตามปกตินะครับเรียกว่าวางวางเตียงวางตู้เสื้อผ้าอะไรได้นะฮะแต่ว่าจะไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะคุณผู้ชมแล้วก็อีกสองด้านจะเป็นตัวห้องนอนเล็กนะครับซึ่งก็จะจัดมาพื้นที่พอๆกันนะครับสามารถวางเตียงสามฟุตครึ่งได้วางเตียงสองชั้นได้นะครับแต่อีกห้องหนึ่งซึ่งอยากจะให้พามาดูเป็นพิเศษก็คือตัวห้องน้ำห้องนี้นะครับด้วยความที่ว่าห้องน้ำของชั้นสองเนี่ยคุณผู้ชมมันมีสามห้องนอนแต่ว่ามีห้องน้ำเดียวนะฮะดังนั้นเนี่ยเขาเลยจะต้องมีการแบบออกแบบตัวห้องน้ำให้มันใช้งานได้พร้อมๆกันหลายๆคนหน่อยเขาเลยมีการแบ่งฟังก์ชันแบบนี้ครับคือพื้นที่ส่วนแรกที่เราผมยืนอยู่ตรงนี้จะเชื่อมกับโถงทางเดินแบบนี้เลยไม่มีอะไรกั้นนี่นะฮะจะวางตัวอ่างล้างหน้าเอาไว้สำหรับล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้าอะไรพวกนี้นะครับผม
อืม ให้ลูกๆเขาโกนหนวดด้วยได้ไหม
ลูกๆเขากบหนวดขึ้นแล้วเหรอพี่
อ้าวเผื่อเด็กเขาโตเร็ว
อ๋
ส่วนพื้นที่ตรงนี้จะมีประตูกั้นคุณผู้ชมประตูกั้นเนี่ยจะแยกส่วนเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นโถสุขภัณฑ์กับส่วนอาบน้ำดังนั้นเนี่ยในวันที่ตอนเช้ารีบเร่งๆเนี่ยเด็กสองคนสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ก็คือเด็กคนนึงมาล้างหน้าแปรงฟันอีกคนนึงก็อาบน้ำไปพอสลับกันออกมานี่มาแปรงฟันนี่ก็เข้าไปอาบน้ำส่วนพ่อแม่เนี่ยก็ลงไปใช้ห้องน้ำข้างล่างได้ถ้าจำเป็นต้องใช้พร้อมกันเพราะข้างล่างก็มีห้องน้ำแบบอาบน้ำได้เช่นเดียวกัน
อ ครับ อืม อืม ใช่ มัน มันดูสลับกันบ้างพ่อแม่น่าจะใช้ข้างบนเด็กๆก็ลงไปข้างล่าง
พ่อแม่เสียสละที่ให้เด็กเขาใช้สบายๆสิบูม
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของบ้านทั้งสองหลังที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปข้างนอกครับ
อืม ครับ โอเคฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ชมโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมโครงการนี้มันอยู่ในโซนที่เรียกว่าเหมาะกับคนที่มองหาบ้านย่านพระรามสองบางขุนเทียนท่าข้ามนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลามองทำเลนี้มองเส้นพระรามสองเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม
แต่เส้นพระรามสองในในปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาไปไกลแล้วก็ราคามันขยับไปสูงลิบลิ่วเลย
อืม
การจะเป็นเจ้าของที่นั่นน่ะอาจจะต้องมีตังค์เยอะหน่อยนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มี budget รองลงมาอาจจะต้องขยับมาโซนแถวๆนี้แหละ
อืม
ซึ่งโซนแถวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอาจจะต้องใช้รถนะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยการคมนาคมอะไรต่างๆเนี่ยใช้รถสะดวกสุดครับคุณผู้ชม
อืม
รูปแบบของโครงการนี้มันเป็นโครงการขนาดใหญ่มากระดับ สี่ห้าร้อย
ครับ
ยูนิตทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นทาวน์โฮมทั้งหมดด้วยมันมีข้อดีอยู่อย่างนึงตรงที่ว่าพอมันเป็นโครงการใหญ่เนี่ยเขาสามารถจัด facility พวกคลับเฮาส์พวกสวนขนาดใหญ่ พื้นที่ขี่จักรยานเล่นภายในโครงการได้แต่ก็จะมีข้อด้อยตรงที่ว่าเราจะมีเพื่อนบ้านเยอะด้วยนะครับ
อืม
อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องไป
ครับ
trade off กันเอาเองนะครับ
อืม
ส่วนรูปแบบของบ้านเนี่ยเขามีตั้งแต่แบบมาตรฐานเทียบกับโครงการทั่วไปได้ก็ไอ้พวกหน้าบ้านแบบกว้าง ห้า เมตร ห้าจุดเจ็ด เมตรอะไรพวกนี้ แต่จะมีแบบพิเศษก็คือหน้าบ้านกว้าง แปด เมตรซึ่งหน้าบ้านกว้าง
ครับ
แปด เมตร ที่เราสองคนพาคุณผู้ชมไปดู
อืม
มันจะเหมาะกับครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะหน่อย ต้องการพื้นที่ใช้สอยภายในเยอะหน่อยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาดูเองว่าเราเหมาะกับไซส์ไหนนะครับคุณผู้ชม
อืม โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ City Sense พระรามสองท่าข้ามจาก Prinsiri นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้นะฮะก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com นะครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ครับ
ครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ใหม่นะฮะทุกวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงทางช่อง Money Channel นะครับสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ